ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Mobile Legends นะครับ วันนี้ผมก็จะมา solo rank นะครับ อีกเช่นเคย ตอนนี้ ไอ ดี ผมก็เก้า เก้าสิบสี่ดาวแล้วนะครับ ก็เล่นไปประมาณ เอ่อ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เกมนะครับ ก็เราจะมาดูกันว่าเกมนี้เราจะโซโล่ไหวไหมนะครับ โอเคครับ เราก็กดหาห้องไปเลย ครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับ ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราก็เข้าไปรอเพื่อนกดนะ แล้วเราก็จะไปเลือกตัวกันเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนดับเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เราจะเล่นตำแหน่งป่านะ โอเคครับ เราก็เลือกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเลือกเป็นทางด้านของโนเลนนะครับ แล้วก็ทีมเราเป็นอ่านาตาเลียโรมนะครับ แล้วก็ลาปูนะ เซซิเลียน แล้วก็ไลลานะครับ ลาปูนี่ร้อยดาวนะครับ ฝั่งเราดูกรอบ ฝั่งตรงข้ามก็มีคาเมล่า มีเบน มีฟาซ่านะครับ มิชิตา แล้วก็บูโน่นะ ตัวโกงอีกแล้วนะครับ บูโน่ โอเคครับ เกิดมาผมก็จะอัพเป็น skill หนึ่งนำนะครับ แล้วก็ อืม ไปตี buff ฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ ไปจบล่างนะ เพราะว่า carry แล้วมันอยู่ล่างนะครับ ต้นเกมแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผม แล้วก็
Yet another world,
ฟาร์มไปปกติก่อนนะครับ
another fragment of my soul.
ผมก็จะฟาร์ม <coughs> ฟาร์มหาเลเวลสี่ก่อนนะครับ กดมือไปเลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเขาไม่มาเวทนะ ก็เลยแบบจะได้ฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ โอเค ต่อไปก็ฟาร์มแดงนะครับ
I have become accustomed to the cold
นาตาเลีย roam นะครับเกมเนี้ยไม่รู้ว่า ผมว่ามันเล่นยากอะถ้าเป็นนาตาเลียนะครับ
loneliness void.
เพราะว่ามันไม่ใช่แท้งนะ โซนให้เราไม่ได้ ด้วยรหัสนี้ผมก็ไม่มีตัวละครด้วยนะครับ ตัวละครน้อยนะ นี่นะครับ เราก็ฟาร์มไปก่อนนะต้นเกม เพื่อนเราได้ first blood มาแล้วนะครับ ก็มาเอา creep ตรงกลางนะ เรากดมือมาแล้วนะครับ เบนดูเหมือนจะมาเอา creep เรานะครับ โอ้ย
I won't tolerate ignorance.
น่าจะต้องปล่อยนะครับ มันไม่ได้อะ รวมเขามาช่วยนะครับ เบนกดมือไปแล้วนะครับ
I would splinter my soul a thousand more times
โลไม่ได้มาช่วยเรานะ เพราะว่าเขา ไปดัก อืมไปดักกันนี่นะ
for a chance to go back.
ดักอะไร ดักใครไม่รู้นะครับ แต่เห็นดัก
Experience the void.
โอเค เราได้สี่แล้วนะครับ เวลสี่แล้ว เราก็รอ stack ขึ้นนะ แล้วก็ค่อยเอาตัวนั้น เพื่อนเปิดไหมน่ะ
Without my little star to guide me, I would have been lost long ago.
เพื่อนไม่ เปิด นะครับโอ้ย เราก็กลับไป ฟาร์มเหมือนเดิมครับ เลนกลางมีคาเมล่าเดินมานะ แล้วก็ skill ulti combo ต่อเลือดเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่า skill เรา ulti เราค่อนข้างเร็วนะ แล้วกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ เต่าเกิดแล้วนะครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวเราน่าจะเอาเต่ากันนะ แต่ไม่เอาไม่น่าได้นะครับ เพราะว่าทีมเขาโซนได้นะ แต่ทีมเราโซนไม่ได้อะ แล้วนาตาเลียเขาแบบ มันเป็น roam นักฆ่าครับ มันโซนไม่ได้นะ ผมก็เลยปล่อยดีกว่า เออมันเสียเปรียบอะครับ นาตาเลียแบบมันเข้าที่หลังเราอะ ไม่ให้เราไปเปิดก่อนเราก็เสียเปรียบนะครับ เสียเลือดแล้วก็เข้ายากด้วย เราหนีมาฟาร์มดีกว่าครับ แล้วก็ทำเลนนะ มีฟาซ่านะครับจังหวะนี้ skill combo สวย ได้มาหนึ่งครับ เบนน่าจะกด อ่า กดมือไปแล้วนะ ตอนตีเต่า เราก็ลาดมาครับสวย เลนล่างเหมือนจะโดนด้วยนะ โอ้ นาตาเลียได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเติมเพื่อน ตีปูก็ได้ครับ อืม เขาได้ไปนะ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ ก็รอของไปเรื่อยๆนะครับ
That keeps me steadfast on this path.
เลนบนมีเบนนะ เลนกลางเหมือนจะมีประเด็นนะครับ เราก็วิ่งไปเติมเพื่อนนะ เราดักพุ่มก่อนนะครับ เพราะว่าป่า เฮ้ยโลเขามาโซนนะครับ เราก็ต่อต่อไปก่อนนะ อุ้ยเจ็บอยู่นะ
Futile.
เรามีมืออยู่นะครับ รอลาดนะ อุ้ย แต่ชัดดาว เราก็สี่แล้วสกิลแล้วสวย จะตายแล้วเพื่อน นะครับไม่ล่ามาตัวหนึ่งนะครับ เสียดายไม่ได้เบนนะ
Engineering.
แล้วก็เคลียร์คีย์ไปนะ เราต้องตัดตัดบัฟไปด้วย
Home seems more distant to me than the stars
มีบูโน่นะครับ <coughs> เขาตีปูอยู่นะ สกิลแล้วออกครับ นี่เจ็บอยู่นะครับ ต้องรอ damage อีกสักหน่อยนะ รอ item อีกชิ้นหนึ่งนะ น่าจะแรงอยู่ เลนบนเราแพ้เลนนะครับ ป้อมแตกไปแล้ว ลาปูร้อยดาวนะ ฝั่งโน้นก็น่าจะร้อยดาวเหมือนกันนะครับ เรากดโซโล่ไปนะ แล้วก็เจอเพื่อน
Is futile.
ผมไม่ชอบนาตาเลียโรมเลยอะ เพราะว่ามันโซนไม่ได้ดูดิ มันเข้าไม่ได้นะครับ แต่คาเมล่าทีมเราคือแบบ โซนทีมดีมากนะครับ แล้วก็
Ingenuity.
ฟาร์มไปก่อนนะครับ มันเล่นยากอะครับ ทีมแบบ
Is this hopeless
โลแบบเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นยังไงนะ ต้องแบบ
left?
ต้องแยกยันอย่างเดียวอะ ต้องแยกยันแยกเล่นนะครับ อ่าเพื่อนได้มาตัวหนึ่งนะครับ สวย แล้วก็ฟาร์มไป ก่อนนะครับ
Never fear failure, as a scientist and as a father.
เลนล่างก็ป้อมแตกไปแล้วนะครับ ทางเราก็ <coughs> น้อยกว่าเบนประมาณสองร้อยนะ
Oblivion.
เบนเขากดมือไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเอา buff เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน อุ้ย ยังได้ buff อยู่นะครับ แต่เราเจ็บนะ
I have wandered countless universes, but Eruditio
แล้วเพื่อนเราก็เลือกไลลามาด้วยครับ อุ้ยจะตายนะ จะตาย
will always be home.
ผมก็ไม่กล้าเข้านะครับ เพราะเลือดน้อยเหมือนกัน
My endless journey continues.
พูดแต่ อี เอ็กซ์พี ฝั่งนู้นรวยมากนะครับ แต่ฝั่งเราจนนะ
Coordinates set.
ผมก็วิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ หาจังหวะเล่นนะ จังหวะนี้เพื่อนโดนดึงนะครับ แล้วก็ตาย ทำอะไรไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาค่อยเคลียร์คีปนะ
Fracture.
นี่นะครับ เรากด ulti ไปเลยนะครับ เพราะว่า skill เราค่อนข้างเร็วนะ ผมก็กดไปเลย เลนบนเหมือนจะมีประเด็นนะครับ เราไปเติมเพื่อนก่อน นี่ครับ skill ตีทีนึงสวย
Ignorance.
ได้มินมาตัวหนึ่งนะครับ
How disappointing.
เพราะเมคาฟิกนะครับ
Oblivion.
skill แล้วก็ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขาเจ็บนะ เขาน่าจะตีเต่านะครับ แต่ทีมเราคือแบบมันโซนสู้ไม่ได้นะครับ ผมก็เอาไม่ได้นะเกมนี้ ต้องปล่อยนะครับ จำเป็นต้องปล่อยนะ ต้องรอลุ้นด้วยว่า late game เราจะไหวไหมนะครับ รอดูแบบช่วงกลางเกม late game นะ ได้ item แล้วนะครับ
Exquisite engineering.
อีกชิ้นหนึ่งก็น่าจะเป็นขวานนะ ไม่ใช่ขวานดิ อ่า สามง่ามนะครับ เราดักรอฝั่งตรงข้ามนะ น่าจะเดินมานะครับ เบนเมื่อกี้เขาอยู่ล่าง
With the right coordinates, I can navigate the stars.
รอเพื่อนเปิดนะ สวยแล้วก็คอมโบเลยครับ โอเค เพื่อนได้มานะครับ โอ้ย เราก็รอ ulti อ่า cooldown มาก่อนนะครับ อีก สี่ห้าวินะ รอบูโน่สไลด์ บูโน่สไลด์แล้วนะครับ รอเข้าคอมโบสวย ได้มาอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ double kill มานะครับ
Coordinates set.
ก็มาตัด buff ฝั่งตรงข้ามนะ
Enemy double kill.
เนี่ยคอมโบอุ้ยตายอยู่นะครับ เพื่อนไล่มานะ ผมออกอันนี้ดีกว่าเคียวนะครับ
Experience the void.
เอาไว้ดูดเลือดไอ้สามง่าม เอาไว้ตีหลอดได้ด้วยนะครับ ถ้าไม่เอาดูดเลือดตีหลอดไม่ไหวนะ เดี๋ยวแบบ หลอดมันตีเราเจ็บนะครับ
Fracture.
ก็ skill เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ
I won't tolerate ignorance. In my travels, I once felt the warm embrace of a newborn star.
สังเกตนะ ครับว่า roam ฝั่งตรงข้ามนี้ ยืนอยู่กับ ปลาตลอดเลยนะครับ อยู่กับเบนนะ แต่ก็เจ็บนะครับ เบนได้เบนมานะสวย เฮ้ย เพื่อนเราเข้าไปแล้วนะครับ ได้มา อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็รอ skill นะที่หลอดจะ ตีหลอดนะครับ เพราะว่าไอ้นี่ตายนะ ปลาเขาตาย แล้วก็รีบไปโอ้โห เพื่อนโดนดึงไปสอง บูโน่นะครับ อุ้ย โอ้ตายหมดเลย โอ้เราก็เกือบตายนะ ครับ
You will learn in time.
ยังดีที่ยังได้บูโน่มานะ เพื่อนเราเดินไม่ safe นะครับเมื่อกี้ เดินแบบไม่เช็คพุ่มเลยนะครับ เดิน ซ้อนกัน นะแล้วก็แบบ
That keeps me steadfast on this path.
ฝ่ายตรงข้ามก็ skill สบายๆเลยนะครับ ผมดักหลอดนะ เพราะว่าผมคิดว่าเขาน่าจะมาตีเต่านะ มาแล้วตีหลอด
Fracture.
อุ้ย โอ้โห ไม่ตาย โอ้โห นิดเดียว โอ้โห เลือดเหลือนิดเดียวเองนะครับ damage ขาดนะ เรา combo โดนไม่เต็มด้วยเลยเมื่อกี้ เสียดายนะครับ พลาดเลย
A slight miscalculation.
โอเคครับเกิดมาเพื่อนเราก็ ตายหมดเลยนะครับ ไปลาดหลอดเขาไม่ได้นะ แล้วก็ ไปแจกนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอตั้งรับนะครับ มีบูโน่นะ แต่ ผมใช้คลิปก่อนนะครับ เอา buff ก่อนนะ ผมน่าจะไปทาง wave บนนะครับ มีมีชิตาด้วยนะครับ ดักเขานะ เผื่อเขาเดินมา โอเค ไม่เดินมาแล้วก็เคลียร์คลิปเลย เฮ้ย เขาอยู่ในพุ่มนะครับ
Set.
ใจเย็นเพื่อน โอ้โห ใส่ตัว skill เลยไง เรารอกันหลอดไปก่อนนะครับ ไลลาทีมเราแบบเล่นไม่ได้เลยอะ ใจเย็นๆนะครับ เล่นโซโล่เราต้องแบบ ค่อยๆ save นะ ค่อยๆทำ อุ้ย หมูไม่ตายนะครับ นิดเดียว โลมเขารับป่าทีมเขาดีมากอะ แล้วลาปูเราไปทำอะไรนั้น จะตายแล้วนะครับ ลาปู โลม โลมทีมเขาแบบโซนไม่ให้ผมเล่นเลยอะ เราเราก็รอดักตัวหลุดนะครับเผื่อมีคนเดินมาแหลมทำเลนนะ แล้วก็ค่อยดักข่าวแล้วก็ค่อยๆเล่นนะครับเล่นแบบแยกดันดีกว่า ถ้ารวมมันสู้ไม่ได้นะครับนี่บูโน่
Is this hopeless wish
อันติครับ นี่ครับมีคอมโบนะผมเคยสอนอยู่
to cling to?
อุ้ยเกือบเกือบ ไม่มีแท้งอ่ะแล้วเรียกไลลามามันยืนยืนยิงไม่ได้นะครับไม่มีตัวค้ำด้วย นี่ครับคอมโบอุ้ยเจ็บอยู่นะ ดูรวมเขาดีวิ่งตามแบบป่าดีมากนะครับ รวมทีมเราคือทำอะไรไม่รู้นะซุ่มอย่างเดียวเลยเหมือนรอลาดอะ
I would splinter my soul.
มีคอมโบอุ้ยโอ้โหคอมโบไอ้นี่ มันไปล็อกโลมอะ เสียบัฟนะครับจังหวะนี้ เออเอามันดิเพื่อน จะตายไหมนะ
Action.
มินเจ็บมินชิตาเจ็บนะ อ๋อเพื่อนเราตายแทนนะครับ แล้วก็ไปคอมโบออกนะอุ้ย เกือบตายนะครับถ้าทีมเราแบบช่วยเติม damage ผมคิดว่าไหวนะ แล้วนาตาเลียไปล้วงอืมฟาซ่าได้มานะครับ ชิ้นต่อไปเป็นดาบเขียวนะครับ หลอดก็จะเกิดแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามน่าจะตีหลอดนะ เราก็รอดักเลยครับเผื่อเขาเดินมานี่ไง นี่นะครับคอมโบเรียบร้อย คอมโบดักพุ่มนะครับผมเคยสอนอยู่ในคลิปนะ เก่าๆก็ลองดูได้นะครับมันจะแบบคอมโบ คอมโบเร็วนะฝั่งตรงข้ามจะแบบจับจับจังหวะเราไม่ทันนะครับ ฝั่งตรงข้ามน่าจะตีหลอดนะครับผมบอกให้ตีหลอดเลยเพื่อน มันไม่มีใครเปิดนะครับดูดิโรมก็ไม่มี ผมรู้สึกว่าผมต้องเข้าเองละ โอ้ยไม่ทันเขาตีหลอดไปแล้วนะครับ อุ้ยโอ้โห ไม่ตายนิดเดียว แล้วดูนาตาเลียรอรัดอะ เออเพื่อนยังได้มานะครับ ไลลาก็ยิงไม่ได้นะครับไม่มีแทง โอเค เราก็เสียหลอดนะเดี๋ยวรอกันบ้านดีกว่า โอเคครับเราก็เกิดมาแล้วนะครับ เด็กที่บ้านก็ เล่นเล่นเล่นเสียงดังเลยนะครับขออภัยด้วย
Without
จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ โอเคครับผมก็พยายามหลอดหลอดลงมาล่างนะ ผมก็จะแบบ ทำเว็บบนไว้นะสูงๆนะครับ
Escape is
อ๋อแล้วรถผ่านดีจังเลย ขออภัยด้วยนะครับเสียงรถมันรบกวนนะ เพื่อเพื่อนเราได้มาตายไปสองนะครับ โอ้โห คอมโบมาอุ้ยโอ้โหตัวมีที่ตานะสิ ว่าเหลือไลลากับผมนะ น่าจะกันได้อยู่นะครับ ขอให้ไลลาอย่าตายพอ ถอยก่อนเพื่อนโอ้โหไลลาถอยโอ้โห ไลลาตายนะ แต่เราคนเดียวจะไกลบ้านไหวไหมเนี่ย แล้วกดยอมแพ้จังเลยเป็นอะไรเนี่ย เขามีแทงด้วย กันไหวไหมเนี่ย
Ignorance.
อันติชุบ โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวนะทุกคน แพ้ไปตามระเบียบนะครับเกมเนี้ย สู้ไม่ได้เลยนะครับ สู้ได้อยู่แหละแต่แบบ ทีมเราเลือกตัวมาไม่ดีนะ แล้วแบบมาเล่นยากนะครับ เรียบร้อย เอ็ม วี พี ทีมแพ้ชัวร์นั่นไง ตัวอาถรรพ์ผมด้วยตัวเนี้ย ก็ เอ็ม วี พี ทีมแพ้ไปตามระเบียบนะครับ ทีมเราก็กดมาสามนะ แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับ